ผมพูดจริงๆ ประเทศไทยไม่ใช่ของประลองเล่นนะ นะ ทุกวันนี้มีอะไรดีขึ้น กี่ตึกอะราชวิถีโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าโรงพยาบาลตากสินศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ นะ เอ่อใบหยกใบหยกไม่มีขยับเขยื้อนเลย เมื่อก่อนทุกอย่างไม่ยอมให้ใบหยกเปิดใบอนุญาตของไอโรเบิร์ต ขอใบอนุญาตเคยปรึกษาผมขอใบอนุญาตเปิดอาคารสูงไม่ให้ไม่ให้เป็นยังไงครับ ไม่มีสะเทือนแม้แต่ชั้นเดียว แต่นี่แค่สามสิบชั้นนะครับ นะแล้วเป็นสถานที่ราชการยังโกงกินกันขนาดนี้เลย ฮะแล้วถ้าเป็นสถานที่เอกชนต่อไปก็มันก็มีแต่โกงกินกันทีละพันล้าน ราคาประมูลจากต่างประเทศมา ของบริษัทจีนก็รู้อยู่แล้วจีนนี่จอมยอมแมว ก็ยังเอาเข้ามาก่อสร้างในเมืองไทยประเทศไทยไม่ใช่ของลองเล่น นะครับ ก็ยังโชคดีจากพม่าพม่าตายไปพันกว่า แต่คนไทยตายไปแค่สิบสองคน ท่านคิดว่าน้อยไปใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าประเทศไทยจะตกอยู่ในเบี้ยล่างของพวกพวกท่านนะ พวกเราหาเงินเสียภาษีทุกคน ทำงานแต่ละคน รู้ไหมครับว่า มีคนผูกคอฆ่าตัวตายไปแล้วหลายต่อหลายคน หนีความจนหนีความลำบาก ท่านก็เดินเตะ อยู่แถวเยาวราชกินเก่าลักบ้างกินนู่นกินนี่บ้างโอ้โหวันๆท่านจะเอามาทำอะไรทำไมบริหารประเทศชาติไม่ได้ นะผมก็พูดตรงๆสิ่งที่ผ่านมา ผมเสียดายคนอย่าง ลุงป้อม ลุงป้อม ท่านน่ะพลาดแล้ว ท่านไปคุยท่านเป็นถึงรองนายกคุมความมั่นคง ศักดิ์ศรีไม่มีเลยไปคุยกับเด็กวันซืนอย่างเงี้ยท่านไปคุยทำไม ที่ปรึกษาของท่านแต่ละคนเนี่ยหลอกให้ท่านลงไปเสียฟอร์มจนไม่รู้จะเสียยังไงคนอย่างนี้นะ ท่านเป็นถึงรองนายกคุมความมั่นคงผมไม่มีตำแหน่งให้ผมคุยกับคนอย่างนี้ผมยังไม่คุยเลยนะ ผมพูดให้ฟังอันนี้จริงๆนะ เออ เด็กยังมาฝึกงานอยู่เลยไม่เคยทำอะไรเลยตั้งแต่จบมาไม่เคยทำอะไรที่เป็นผู้เป็นคนเป็นอย่างให้มันสำเร็จมาบริหารประเทศชาติใจกล้าจริงๆโอ้โห แล้วเอาโจรมาเอาโจรมา คุม โอ้ เอาลูกโจรมาเป็นโรมานี โอ้โหผม ไม่รู้จะพูดยังไงเลยวันแรกที่ผมได้เปิดมาเนี่ย นะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าผมพูดต่ออีกนานๆหนักๆเข้าไปเดี๋ยวผมก็โดนอีกโดนก็ไม่เป็นไรผมก็มีช่องสำรองผมไม่ได้ท้า TikTok นะ ก็ไม่เป็นไร ท่านก็มีสิทธิ์อยู่แล้วที่จะบล็อกใครก็ได้ถ้าคิดว่าเออ พวกไม่ใช่พวก นะ คนที่วิจารณ์เห็นความจริง ใช่ไหมทุกวันนี้ท่านก็เห็นดิ ปฏิสิทธิภาพมีไหมครับ องค์กรอิสระกลับจะมีบทบาทมากกว่ากันท่านดูไอ้ตึกสูงเราไม่ต้องไปพูดถึงไอ้ตำรวจก็หมดน้ำยาไม่มีทั้งน้ำยาไม่มีทั้งขนมจีน โดนขยี้แป๊บเดียวเส้นเลือดฝอยแตก แล้วมาเป็นตำรวจได้ยังไง ฮะ ผบตร ออกคำสั่งเหมือนสั่งขี้มูก ไม่ให้ตั้งด่านก็ตั้งแม่งทุกวันทุกวันทุกวันก็ผมก็ไม่เห็นมีไม่ตั้งก็ตั้งทุกวันกล้องทำงานไม่ได้ก็บอกกล้องก็ตัดทุกชั่วโมงมันตัดได้ยังไงอะ กล้องกล้องแคมเมอรี่ตัดได้ทุกวันตัดทุกชั่วโมง โอ้ย พี่น้องครับ พวกเราจะทนต่อทนต่อไปยังไง พี่น้องประชาชนที่เคารพ เราให้เด็กอย่างเงี้ย ให้โอกาสนานแล้วนะครับ คนที่ไม่เคยทำงานบริหารประเทศชาติ แล้วขึ้นมาบริหาร แค่ สองเดือนต้องมีความรู้บ้างนี่ไม่มีเลยอ่าน iPad อ่านอะไรต่ออะไรตอบมั่วไปหมดอะไรก็มั่วไปหมด นะอีกอย่างไม่พอ เด็กวันซืนให้รุ่นพ่อรุ่นแม่มายกมือไหว้ นั่งกับพื้นยกมือไหว้นายกโอ้โหอะไรอ่ะ แค่นี้มันก็กินหัวกระบาลแล้วบาปกินหัวแล้ว ดูหน้าตาเลยครับจะว่าเป็นเต่าก็ไม่เป็นเต่า จะว่าจี้กงก็ไม่ใช่จี้กง โอ้รูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์จริงๆเลยนะ จริงๆผมมองแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับโอ้โห นะ เดี๋ยวก็คอยดูฮะถ้าเดี๋ยวยังมีอีก ไม่ต้องไอ้ปลายพูดหรอกไอ้หมอปลายหุบปากเถอะ เหตุการณ์มันจะเกิดไม่ใช่ว่าคุณดูแล้วคุณก็บอกว่าคุณมองมองดูแล้วว่าก็ว่าใช่ถ้าใช่จริงก็ก็ก็ เรียนรู้ออกมาก็ต้องเรียนแก้สิครับ จะต้องให้ใครเข้ามาครับ ถ้ามาดูผมผมฟ้องเลยนะถ้ามาดูเอาผมดวงผมไปดูเล่นเนี่ยผมฟ้องเลยนะคุณไปเอาดวงผมมาจากไหนมานั่งดูเนี่ย เฮียโจ๊กใครครับเฮียโจ๊กเฮียโจ๊กอะไรครับ ทำไมคุณคิดแบบนั้นครับ เนี่ยประเทศไทยแทบจะ ไม่รู้จะพูดว่ายังไงดีแล้วเนี่ย นะ เดี๋ยวก็คดีของแตงโม ไปไปมามาก็จะมาจับหมดทั้งหมดทั้งสามคน ก็คิดว่ามีเฉพาะ แตงโมคนสวัสดีครับคุณแม่ครับผมโดนบล็อกไปเจ็ดวันเลยครับเจ็ดวัน <laughs> ก็ไม่ได้เห็นหน้าคุณแม่วันนี้ก็มีโอกาสเข้ามาเจอกับ เอฟ ซี เก่าๆที่ที่เคยอยู่ผมไปอยู่ห้อง สุทินเจ็ดศูนย์ห้า เพราะว่าช่องนี้ผมไม่รู้ไปผิดอะไรก็โดนบล็อกไป ก็ ตอนนี้กำลังยื่นโนติสจะฟ้องอยู่ คนที่บล็อกผมเนี่ยก็มันมีเหตุมีเรื่องสะเทือนใจอีกแล้วเนี่ย เนี่ยมีเรื่องสะเทือนใจโผล่มาอีกแล้วนะครับ โผล่มาแล้วอีกรายนึง ผู้คุมเนี่ยคุณแม่ขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณมากครับ โอ้โห ผมนี่ เอฟ ซี หายไปเยอะเลย ผมอาจจะพูดตรงเกินไปหรือเปล่าเนาะ บางครั้งเราก็หลีกเลี่ยงคำพูดไม่ได้ก็ถูกถูกบล็อก นะครับ ก็มีอีกเรื่องผู้คุมเนี่ย นะ ฆ่าคนติดคุกอีกแล้วจะเถียงยังไงอ้าวโผล่มาอีกรายอันนี้ก็ไปร้องเรียนร้องเรียนอีกแล้วนะทนายแก้วเกิดเกิดผลกับทนายรณรงค์ แก้วเพชร โผล่มาอีกรายทุบผู้ต้องหาไม่ทราบว่าเป็นผู้คุมหรือผู้ต้องหากันแน่สาเหตุที่ไป ที่ไปเนี่ยมีคุณธวัชชัยนะไป ที่ไป ถูกศาลจำคุกตลอดเอ่อศาลจำคุกสี่ปี พี่ชายชื่อ สุภวัฒน์อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นผู้ต้องขังรับซื้อของโจร ตัวเขาเองอ่ะเขาไม่รู้หรอกว่าเป็นของโจร เขามีใบอนุญาตซื้อของเก่า มีคนเอาของมาขายเขาก็ซื้อ สุดท้ายก็ตำรวจเข้ามาจับ จับเขาก็รับสารภาพว่าเขาซื้อ เขาก็ไม่ได้สู้คดีอะไรแต่เรื่องคดีคดีเราไม่ไปพูดถึง นะโทษจำคุกสี่ปี เหลือไอ้แค่สองเดือนจะออกอยู่แล้วเชื่อไหมครับว่าพี่ชายถูกทำร้ายร่างกายจนตาย จำคุก ที่ตอนแรกจำคุกสองปีกว่าที่จังหวัดสมุทรปราการ และก็ได้ย้ายไปที่ราชบุรีเขาลิบเขาบิน นะครับ นะ เหตุการณ์เกิดขึ้น โดยนายธวัชชัยเป็นร้องเรียนทนายณรงค์แก้วเพชรและ ทนายแก้วเกิดเกิดผลว่าพี่ชายถูกคุมหรือผู้ต้องหาด้วยการทำร้ายร่างกายไม่รู้ว่าถูกผู้คุมหรือถูกผู้ต้องหาด้วยการทำร้ายร่างกาย พี่ชายบอกว่า ถูกผู้คุมขัง ทำร้ายร่างกายเป็นประจำที่เรือนจำกลางราชบุรีต่อมาทางเรือนจำต้องนำตัวในสุภชัยไปรักษาที่โรงพยาบาลราชบุรี มันมีการทำร้ายใส่กุญแจมือใส่กุญแจมือใส่กุญแจขาแล้วมีการกระทืบจนม้ามแตก นะฮะก็ไปส่งที่โรงพยาบาล ราชบุรี นะครับบอกว่าผู้คุมทำร้ายร่างกายเป็นประจำ นะต่อมาทางเรือนจำต้องนำตัวในสุภวัฒน์ ไปรักษาที่โรงพยาบาลราชบุรีในวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ ภาวะเร่งด่วนทางเรือนจำอ้างว่าพี่ชายชอบทำร้ายตัวเองเป็นประจำเลยต้องใส่กุญแจมือ นะวันนั้นหัวใจหยุดเต้นน้ำตาฟูมปากหลังจากรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู ได้เพียงสิบวันเสียชีวิตในวันที่สิบเก้าส่งตัวไปรักษาวันที่เจ็ด เสียชีวิตในวันที่สิบเก้าพี่น้องครับ เสียชีวิตวันที่สิบเก้า นะครับเดี๋ยวนี้ผู้คุมเนี่ยโอ้โหทำไมทำไมมันเป็นถึงขนาดนี้ฮะต้องไปทำร้ายคนถึงขนาดนี้ครับเป็นเพราะอะไรครับ ฮะ สิบเก้ากุมภา ทางครอบครัวติดต่อไปที่เรือนจำ เพื่อขอดูกล้องวงจรปิด นะฮะขอดูกล้องวงจรปิด ทางเรือนจำให้เซ็นเอกสารบอกว่า ถ้าให้ดู ต้องไม่ติดใจดำเนินคดีกับเขา ทางญาติบอกว่าไม่ยอมต้องดำเนินคดี นะพอเอาเอาสรุปเลยครับว่า เรือนจำไม่ให้ดำเนินคดีแต่เขาก็จะดำเนินคดีทีนี้ก็ได้ต่อรองสักพักหนึ่งทางเรือนจำก็ยอมเปิดกล้องให้ดูนะพบว่าพี่ชายนอนอยู่บนเตียงถูกมัดแข้งมัดขาหลังจากได้ดูกล้องวงจรปิดปรากฏว่าไม่ใช่ ไม่ใช่วันที่เจ็ดนะครับเอากล้องของวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวามาให้ดูปีหกเจ็ดทางน้องก็ได้เดินต่อไปขอดูวันที่ห้าที่หกที่เจ็ดกุมภาทางเรือนจำบอกว่า ถ้าให้ดูวันที่ห้าที่หกที่เจ็ดถ้าดูแล้วพี่ชายไปทำทำลายข้าวของของเรือนจำพังพินาศหมดต้องชดใช้เขาหนึ่งแสนหนึ่งแสนก็ไม่เป็นไรก็จะมีคนออกให้แต่ทางเรือนจำก็ไม่ให้ดู หาว่าการทำลายสิ่งของ ถ้าเขาเป็น เป็นโรคจิตหรือ ประประสาทตึงเครียดนะฮะ ทำลายสิ่งของก็ถือว่าหลวงก็ต้องชดใช้ให้เขาเขาก็เป็นผู้ต้องหา แต่การทำลายสิ่งของเนี่ยทำไมต้องทุบตีกระทั่งเขาถึง ถึงต้องม้ามแตกเลยนะ อยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็โอ้โห อ๋อ มันมีแต่เรื่องสะเทือนใจเนี่ยนะเหลืออีกแค่เดือนสองเดือนก็จะพ้นทุกข์แล้วพ้นพ้นทุกข์พ้นโทษแล้วพี่ชายถูกจำคุกทั้งหมดสี่ปีเหลืออีก อีกสองเดือนก็จะพ้นโทษแล้วนายธวัชชัยเปิดเผยว่าพี่ชายน่าจะถูกผู้คุมทำโทษ ในเรือนจำ ตอนที่ไปเยี่ยมอ่ะพี่ชายก็พูดประจำบอกว่าโดนนักโดนผู้คุมทำร้าย โอ้โหแล้วผล ดี เอ็น เอ ของผู้ผู้กำกับโจ้ก็จะออกมาแล้วนะเรื่องนี้ก็ ไม่ยอมจบแล้วนี่เหมือนกันอ่ะ เอาคุยถึงแตงโมสักนิดนึงวันนี้ประเดิมกันวันแรกเราก็ไม่ไม่ไม่ได้เอาข่าวมาก็มาคุยกันมาทักทาย ความทุกข์ความสุขของพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับตอนนี้ก็ คนบนเรือนะครับนะครับให้การเท็จทั้งหมดสามคน นะฮะ ทำลายหลักฐานผู้ ทำลายหลักฐานทั้งหมดมีในแซนกติกจ๊อบแตงโมไม่ตายฟรีแน่นอนเที่ยวนี้ไม่ตายฟรีคดีแตงโมมีสิทธิ์จับคนบนเรือ ขับเรือทั้งเมา เมา เมา กินเหล้านะฮะกินแอลกอฮอล์ในขณะที่ขับเรือนี่ถือว่าโอ้โห ค่าแรงพม่าเหรอครับค่าแรงพม่าตกสี่ร้อยกว่าบาทนะฮะตอนนี้ตายไปทั้งหมดหนึ่งพัน อ่า พม่าตอนนี้ หนึ่งพันหนึ่งพันกว่าคนครับพม่านะอาคาร พม่าเสียชีวิตหนึ่งพันกว่าคนอาคารหลายแห่งไทยส่งทีมกู้ภัยเข้าไปนะครับพม่าทั้งอินเดียนะฮะส่งกู้ภัยเข้าไปช่วย ก็ไม่ทราบว่า เคลื่อนย้ายผู้ป่วยโอ้โหวันนี้มีแต่อะไรก็ไม่รู้จน งงไปหมดแต่ละที่แต่ละที่นะครับผมคิดว่าเรื่องตึกอะ แต่ละคนน่ะก็ย่อมรู้รู้อยู่แล้วอะว่า ว่าวันนี้ตึกถล่มทลายที่ไหนบ้างแต่ผมมาคิดว่าไอ้ที่อื่นเนี่ย เป็นที่ของเอกชน เขากลับไม่มีที่ไหนที่ ก็แค่สะเทือนมีรอยร้าวรอยแตกนิดหน่อย แต่ตึกของสตงสำ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนี่ย ถ้าลงมาทั้งตึกเลยพี่น้องก็ลองคิดดูเลยครับว่าทั้งตึกลงมาได้ยังไงมันก่อสร้างด้วยด้วยดินหรือหรือหรือเหล็กฮะเหล็กมาเปรียบเทียบกันก็เป็นเหล็กคนละคนละสเปค เหล็กเก้ากับเหล็ก หกเหล็กสี่ก็ไม่เท่ากันแล้วแล้วสามสิบชั้น สามสิบชั้นเนี่ยวงเงินประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านทราบข่าวจากประเทศพม่า ไปประเทศจีน เข้ามาร่วมกับประเทศไทยวงเงินแค่หกร้อยล้านเอง บวกเข้าไปโอ้โหจนเละเทะ โอ้ จนผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะ เนี่ย ตอนนี้ล่าสุดก็คือตายอีกหนึ่ง ตายอีกหนึ่งเป็นผู้ชายเป็นสิบสอง นะพี่น้องก็ลองคิดดูดิครับว่า ทุกวันเนี่ยประเทศไทยเนี่ย โอ้โห ผมนั่งภาวนาให้มีคนดีๆมาบริหารประเทศชาติเกิดมาท้องพ่อท้องแม่ผมไม่เคยลำบากขนาดนี้เลยพี่น้องคิดดูว่าว่าพี่น้องทุกคนลำบากไหมครับตั้งแต่คนนี้ตระกูลนี้เข้ามาแล้วอ่ะ มันมีแต่เรื่อง นะพูดแล้วโอ้โห ผมพูดอะไรไม่ออกเลยเนี่ยพูดจริงๆพี่น้องครับ ของจีนปลอมทั้งนั้นปลอมทั้งนั้นอยู่ครับเหล็กก็เหล็กปลอมฮะเหล็ก ตึกแรกนะครับ ที่วิศวะจีนกับวิศวะไทยมาร่วมกันก่อสร้างอันนี้ โชคดีนะครับและสัญญามันปีจบมันควรจะจบตั้งแต่ปีหกหก หกเจ็ด แต่นี่มันก็ขยายต่อสัญญามาเรื่อยๆแล้วตอนนี้ไม่ทราบว่าตึกเนี่ยจะมีประกันไหมถ้าไม่มีประกันแล้วตึกนี้จะต่อได้ยังไงแล้วพระรามสองจะเชื่อมกันยังไงโอ้โหมันมีแต่อย่างนี้เกิดขึ้น แล้วต่อไปคาสิโนที่จะเปิดคาสิโนขึ้นมาก็ไม่ใช่บริษัทนี้อีกเหรอ โอ้โห วันนี้เรามาคุยเรื่องเบาๆก่อนไหมครับหลังจากที่ผมถูกปิดไป เจ็ดวันผมไม่ได้เห็นหน้าพี่น้องเลย รู้สึกระลึกถึงทุกๆท่านเลยครับ ก็วันนี้เรามาคุยกันเรื่องสนุกสนานสักวันหนึ่งก่อนเพราะว่าผมคิดว่าคุยเรื่องไหนก็แล้วแต่เรื่องตึกเรื่องอะไรผมก็คิดว่าพี่น้องทุกๆท่านน่ะ ก็คงจะได้เห็น จากทาง ใช่แน่นอนครับใช่ฮะคาสิโนก็ต้องใช้ตึกนี้อีก นะครับ ผมก็ไม่ทราบว่ายังไง ทุกหน่วยงานเลยตอนนี้กลายเป็นทุกหน่วยงานเลยฮะ ตราบใดที่ นายกอ่อนแอ เป็นผู้หญิงก็ไม่เหมาะอยู่แล้วแล้วยังเป็นเด็กฝึกงาน จะบริหารทั้งประเทศเลยเหรอ จะคุมทั้งทุกทุกกระทรวงเหรอ เอาสมองส่วนไหนมาเนี่ยเอาสมองส่วนไหนมาคิดนะครับ ฮะ โอ้โห พี่น้องเรามาคุยกัน สนุกสนานดีกว่ามีอะไรข้อแลกเปลี่ยนเชิญมาคุยกันดีกว่าวันนี้อยากจะคุยกับพี่น้องผมไม่อยากจะเอาเรื่องทุกข์ๆเลยเพิ่งจะถูกปิดไปก็ ไม่ได้ตั้งตั้งใจก็ปิดเลยไม่ได้ดูเลยฮะเพราะว่าสั่งนักข่าวหยุด เพราะว่าผมก็โดนปิดไปเจ็ดวันวันนี้เพิ่งจะวันแรกอะครับก็อยากจะคุยเรื่องเบาๆให้พี่น้องประชาชนดูเพราะว่าไอ้คดีของแตงโมอ่ะมันก็คงจะหมดหมดสภาพไปแล้วล่ะนะว่าจะจับได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ของพุ่มกับโจ้นี่สินะ งัวหายแล้วค่อยมาล้อมคอกนี่มันไม่ถูก ผมพูดตรงๆคุยอยู่วันนั้นวันเดียวคุยกำลังคุยแบบเข้าที่เข้าทาง ก็มาตัดของผมซะ ไม่ทราบว่า ผมยังไม่รู้เลยนะว่าที่ผมถูกตัดเพราะอะไรเนี่ย ก็ตอนนี้ ก็ผมก็ ขอทักทาย เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับคุณ คุณย ยายดา นะครับขายของถูก และดีครับครับ ครับอ๋อเชิญผมไม่เชิญนะฮะผมไม่ได้เชิญผมไม่ได้เชิญใครเชิญเชิญไม่เป็นครับ การจัดสรร งบมันดีแล้วเอาไปสร้างให้บ้านเมืองเจริญนะไอคนที่ควบคุมงานน่ะ ได้มาตรฐาน ไม่ก่อนจะเซ็นผ่าน ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านอยู่ฮะมันระบบใต้โต๊ะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีระบบใต้โต๊ะได้ไงตำรวจก็ต้องหากินกระดานเถื่อน ทุกวันนี้ผบตรพูดอะไรเหมือนไม่มีไม่มีความศักดิ์สิทธิ์เลยอ่ะ เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าพูดว่าไม่ให้ตั้งด่าน โดนนักรบด่านเถื่อนขยี้สองคำอัมพาตแล้วใครจะไปเลี้ยงดูพุ่มกับสองปีก็ย้ายไอ้ไอ้ไอ้ดาบแก่ๆนะก็ต้องไปเอามาพึ่งครึ่งซีกไป คนสั่งอ่ะ กับเงียบกับเฉย ไม่มีใครออกมาพูดมีแต่ตำรวจแก่ๆสองคนออกมานั่งพูดโอ้ยแต่ผมนั่งเบื่อเบื่อฟัง พูดแล้วก็อย่างนั้นแหละครับพูดแล้วช่วยอะไรเขาได้ไหมล่ะ ผมบอกให้จริงๆนะฮะพี่น้องที่เคารพทุกท่าน ถ้าเจอด่านที่ไหนนะ ถ้าไม่ต้องไปจอดให้เขาพูด ไม่ต้องไปจอด กรมทางหลวง สร้างถนนขึ้นมาให้รถวิ่งไม่ใช่สร้างขึ้นมาให้ตำรวจเอากลวยมาวางเกะกะ นะครับวันนี้ผมยอมรับว่าผมไม่ได้ทำการบ้านอะไรมาเพราะทุกอย่างเนี่ย ทุกคนผมคิดว่าทุกคนก็มีข้อมูลมากกว่าผม นะฮะตึกถล่มทลาย ไป สามสิบสองชั้น เสียชีวิตไปสิบสองราย แต่ที่เห็นเห็นก็คือ ท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานสิ่งของให้กับผู้อุทกภัย ผมเห็นในภาพผู้หญิงนั่งร้องไห้ ผู้หญิงคุกเข่าลงไปไหว้ โอ้โห โอ้โห ครับ บริษัทจีนนี่รับ สี่ร้อยแปดสิบ ล้าน แต่ลูกสร้าง สองพัน ล้าน อีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านนะหายไปไหน ก็หายไปในกระเป๋าครับถ้าไม่เปลี่ยนตัวนายก รับรองว่าเศรษฐกิจพัง เพราะน้ำมือของตระกูลชินวัตร ชินวัตรเลย ทำไมต้องไปตระกูลชินข้าวของเกษตรทุกอย่างดิ่งลงเหว แล้วตอนนี้รู้ไหมครับ ทุเรียนถูก เพราะว่าลงแม่งเอาออกต่างประเทศไม่ได้ โอ้โห ทุเรียนนะเดี๋ยวนี้โลนึงเท่าไหร่ครับ หมอนทองถ้าออกใหม่ๆอ่ะโลนึงร้อยแปดสิบ สองร้อยยี่สิบ ตอนนี้ออกมาโลละร้อยเดียว ออกจากโรงห้าสิบบาท เพราะออกจากสวนนะครับ ห้าสิบบาท เพราะว่าทุเรียนอ่ะไปต่อไม่ได้ มันมีตัว ดับเบิลยู วาย ทู เนี่ย กินแล้วเป็นสารก่อมะเร็ง สิบเก้าโลงเนี่ย ออกต่างประเทศส่งออกไม่ได้ มันยิ่งไม่ล่มจมเข้าไปใหญ่เลยครับ พี่น้องครับ โอ้โห โอ้โห ชาวสวนเนี่ย เคยเคยขายนะฮะ ไซส์ เอ บี ที่ตลาด เอ่อ อะไรนะ วันนี้ผมดีใจนะเจ้า อืม วันนี้ผมดีใจจนผมพูดอะไรไม่ถูกว่าพี่น้องกลับมาหาผมเป็นพันฮะตลาดเนินสูง อ่า ตลาดเนินสูง เช้านี้ราคาลงเปิดมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไซส์ เอ บี นะ ปกติ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะตอนนี้ส่งออกไม่ได้ ส่งออกไม่ได้ ลงเนี่ย ส่งต่อไปประเทศจีนไม่ได้ เพราะ จีนตีกลับมาหมดเลย ทุเรียนก็จะเน่า ก็จะแก่กัน จะ, จะสุกเกินไปก็จะเละ โลแปดร้อยเก้าสิบอ่ะ ฮะ ซื้อมาสองโลพันเจ็ดเหรอครับ ทุเรียนที่ไหนก้านยาวหรืออะไรฮะ โลละ โอ้ย เบอร์กล่องนะฮะสามภูสามโลเนี่ย โอ้โห ใช่ฮะเกรดดีที่สุดก็การหมอนทองก็ ก็เกรดดี เบอร์กล่องนะฮะ โอ้ผมไม่ทราบแล้วผมไม่ทราบแล้วผมรู้แต่ว่าวันนี้ตลาดเนินสูงราคาออกมาหนึ่งร้อยยี่สิบฮะเบอร์ไซส์ เอ บี ครับ เอ บี นะฮะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ครับครับครับโอ้ แต่ข่าวข่าวผมมา เอ บี ก็หนึ่งร้อยยี่สิบเองนะครับ ที่ก็เอามาขายกันหนึ่งร้อยห้าสิบโอ้สงสัยท่านอาจจะซื้อ หลง อืม โอ้โอ้แกะเนื้อสองโลสามพันเลยครับโอ้โห ก้านยาวเหรอครับหรือว่าหรือว่า โอ้ผมไม่รู้แล้วแต่วันนี้ที่ออกมา จากตลาดเนินสูงจันทบุรี ราคา ไซส์ เอ บี ไซส์ เอ บี นี่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ ไซส์ ซี ตกไซส์ก็ป๊อกแป๊กก็หกสิบ หรืออาจจะมาจากที่อื่นหรือเปล่าฮะของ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  ของนนท์หรือเปล่าครับของนนท์หรือเปล่าครับ เอ้พรรคพวกผมก็ทำทุเรียนทั้งหมดมีพันกว่าไร่ ก็ไม่รู้นะเห็นโทรไปเขาก็บอกว่าทุเรียนปีนี้ถูก ก็เออต้องหาข้อมูลใหม่ครับต้องต้องหาข้อมูลใหม่ต้องขอโทษด้วยครับ อืมแต่ที่ที่ผมรู้มา ทุเรียนนนท์นะครับ หมอนก็แปดร้อยกว่าฮะ หมอนทองก็แปดร้อย แปดร้อยเก้าสิบ ของจังหวัดนนท์นะครับ ผมคนเมืองนนท์ครับ อืมคือก้านยาวก็ ทุเรียนนนท์นะพันห้านะหมอนทองอ่ะ อืมโอ้โห ครับครับผมต้องขออภัยเอ๊ะวันนี้ผม <laughs> เอ๊ะโลนึงแปดร้อยเก้าสิบเหรอ จะเป็นของ ผมเชื่อนะว่าใช่ใช่ผม อืม โอ้เหรอครับราคาถูกช่วงพฤษภาเหรอครับ แต่ พรรคพวกผมมีสี่พันกว่าไร่เขาบอกว่าวันนี้ราคาไซส์ เอ บี ออกมาที่โอ้โหถ้าแปดร้อยเก้าสิบนี่ผมว่าทุเรียนนนท์แล้วมั้งครับ ทุเรียนนนท์หรือเปล่าครับ บางกลางหรือเปล่าฮะอยู่อยู่แถวนนท์มีอยู่ที่หนึ่งฮะเขามีสี่ สี่สี่พันกว่าสี่ร้อยกว่าต้นก็มีก้านยาวฮะก้านยาวก็โลโลโลละห้าพัน โลโลละสามพันฮะแต่ถ้าเป็นหมอนนะโลละพันห้า โลละพันห้านะฮะหมอนทองนะครับ ถ้าแปดร้อยเก้าสิบก้านยาวหรือเปล่าผมไม่ทราบแต่ว่าราคาที่ผมได้มาคือได้มาจากราคาตอนเช้าที่ตลาดเนินสูง โอ้ โอ้โอ้ครับถ้าแปดร้อยเก้าสิบผมก็ต้องขอโทษนะ <laughs> ผมได้ราคามาร้อยกว่าบาท น่าจะเป็นทุเรียนที่ตกไซส์มั้งครับ อ๋อครับครับครับแจ้งวัฒนะ ผมอยู่นนท์ฮะอยู่ผมอยู่จังหวัดนนท์เมื่อก่อนผมแต่ตอนนี้ที่ผมรู้มาฮะหมอนทองพันห้าโลละพันห้า ก็ก็ถูกจองไปหมดแล้วฮะทุเรียนนนท์ไม่มีแล้วฮะจองหมดแล้ว อ๋อถ้าพฤษภาเป็นมีดสองแล้วครับเขาเรียกมีดสองมั้งครับ ครับไม่ทราบเอ่อวันนี้ผมก็เลยไม่ได้ทำการบ้านมาตั้งใจเข้ามาจะมาคุยเรื่องเอ่อสาเหตุที่ผมหยุดไปเจ็ดวันผมก็ รู้สึกว่าผมดีใจได้เข้ามาคุยกับ เอฟ ซี โอ้ทุเรียน โอ้เพิ่งจะรู้นะว่าโลนึงแปดร้อยเก้าสิบโอ้โห